ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีเมษคือดาวอังคารนะครับการที่ดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนมีนเรียกได้ว่าอยู่ในภพเรือนของวินาศนะครับเท่ากับว่าชีวิตของชาวราศีเมษอาจจะต้องพบเจอกับอุปสรรคภาระปัญหาจุดติดขัดและก็ความไม่สบายใจเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนื่องจากว่าดาวตนุรักษ์หรือดาวประจำตัวตกอยู่ในภพเรือนที่แย่ๆอย่างภพวินาศนั่นเองซึ่งนะครับหลังจากในวันที่สองมิถุนายนในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเก้านาทีดาวอังคารจะทำการโยกย้ายหลุดพ้นจากเรือนที่แย่ๆจากภพเรือนของวินาศโคจรเข้าไปสู่ในการก่อกลุ่มชีวิตของคุณหรือได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีกลับเข้ามาสู่บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งในภพเรือนของราศีเมษเรียกได้ว่าอังคารณตำแหน่งนี้เป็นอังคารที่แข็งแรงมากๆเลยทีเดียวครับเพราะติดตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีก็นับได้ว่าครับชีวิตของชาวราศีเมษเองจะเข้าไปสู่ในจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งในการที่คุณจะขับเคลื่อนชีวิตและก็มีจุดของการที่จะสามารถหยิบจับหรือทำอะไรในช่วงเวลานี้ก็จะมีไฟในแรงขับเคลื่อนมีความเพียรพยายามและก็มีเป้าหมายชีวิตเกิดขึ้นอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวเพราะช่วงเวลานี้เปรียบเสมือนกับว่าพลังงานชีวิตของคุณเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนั่นเองครับการที่ดาวประจำตัวเป็นเกษตราธิบดีมันก็จะส่งผลลัพธ์ทำให้คุณเองจะหยิบจับหรือทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่นะครับอังคารเองก็มีความหมายของความขยันขันแข็งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่ดาวอังคารมาทับตัวแบบนี้มันก็จะตุ้นแรงพลังงานพลังไฟให้แก่ชาวราศีเมษเกิดพลังงานในการขับเคลื่อนชีวิตและก็อยากจะขับมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันมันก็เลยทำให้ชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้มีจุดของการขับเคลื่อนพลังงานที่ดีมากๆมีไฟในการอยากจะประสบความสำเร็จกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่านะครับนับตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนนะครับเป็นต้นไปถือว่าชาวราศีเมษจะอยู่ในจุดที่คุณเริ่มหยิบจับหรือทำอะไรแล้วก็มักจะมีแรงใจแรงกายในการขับเคลื่อนและก็มีความสำเร็จเป็นอย่างดีเกิดขึ้นนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีเมษก็คือดาวเสาร์การที่ดาวเสาร์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนลาภะซึ่งถือว่าเป็นเรือนของโชคลาภเท่ากับว่านะครับชาวราศีเมษเองจะมีพลังงานในการขับเคลื่อนเรื่องงานและก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะหลังจากวันที่สองมิถุนายนเป็นต้นไปเมื่อดาวประจำตัวของคุณอยู่ในจุดที่แข็งแรงมันก็จะมีเรื่องราวของการงานที่ขยับที่มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะมันเหมือนกับว่าไฟของคุณกำลังเกิดขึ้นในการที่คุณอยากจะหาความสำเร็จให้กับตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงเวลานี้นะครับมันก็จะขับเคลื่อนการงานของคุณให้ก้าวหน้าเกิดขึ้นได้ดีมากๆการงานมีความสำเร็จกันเลยทีเดียวครับจึงเรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าการงานก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างลงตัวและก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นเลยทีเดียวครับ และนอกจากนั้นนะครับดวงดาวแห่งความสำเร็จของคุณก็อยู่ในภพเรือนของการที่อยู่ในเรือนการเงินด้วยเช่นเดียวกันการที่ดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรเข้ามาเป็นศูนย์พาหะแบบนี้มันก็เป็นเรื่องราวของการการันตีได้ว่าพฤหัสมาจากภพสุภะสุภะนะครับนำหน้าลัคนาหรือเป็นศูนย์พาหะเท่ากับว่ามันมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้อยู่ฉะนั้นใครที่คาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งใครที่คาดหวังเกี่ยวกับความก้าวหน้านับตั้งแต่สองมิถุนายนในเรื่องราวของธุรกิจแล้วก็การงานของคุณจะเริ่มลงตัวแล้วก็มีความสำเร็จกันเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวครับผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมสนับสนุนพร้อมเกื้อกูลและก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวมันก็เลยทำให้คุณเองก็พอมีทางลัดทางออกหรือได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นทำให้การเกิดความราบรื่นกันเป็นอย่างดีนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องการเงินของคุณนั้นถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวมากๆเพราะเปรียบเสมือนกับว่าดาวประจำตัวของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวศุกร์ได้โคจรเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีเท่ากับว่าการเงินของคุณนะครับได้ตำแหน่งที่แข็งแรงมากมีการขับเคลื่อนดีมากๆเพราะนะครับไม่เพียงแค่ว่าดาวการเงินคือดาวศุกร์แข็งแรงเท่านั้นแต่ก็ยังอยู่ร่วมเรือนกันกับดาวดีๆอย่างดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวศุกร์อย่างดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวของการเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่สมพลกับดาวศุกร์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้นะครับมันก็เลยมีการเกื้อกูลในลักษณะที่จะส่งผลลัพธ์ในลักษณะของความสำเร็จด้านการเงินเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับถือว่าการเงินของชาวราศีเมษเองจะเจอจุดที่ลงตัวมีความสำเร็จจะหยิบจับหรือทำอะไรก็แล้วแต่มักมีเรื่องราวของการที่จะได้รับอะไรมาแบบง่ายๆหรือโชคลาภเกี่ยวกับการเงินกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน การเงินจะมีเกณฑ์การพัฒนาเติบโตขึ้นจนในที่สุดนะครับก็จะสามารถลงหลักปักฐานหรือก่อร่างสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้แก่ชาวราศีเมษเกิดขึ้นกับเขาได้เลยทีเดียวก็ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปครับดาวศุกร์คือดาวการเงินแข็งแรงมากๆนอกจากนั้นยังมีดาวที่ดีๆอย่างดาวพุธก็อยู่ร่วมกันอีกยังมีดาวพฤหัสซึ่งมาจากสุภะก็อยู่ในเงินอีกนะครับก็จะส่งเสริมความสำเร็จเป็นอย่างดีแถมยังมีดาวอาทิตย์ซึ่งมาจากภพอุตตะก็อยู่ในเรือนเงินอีกเช่นเดียวกันแถมยังติดตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขอีกด้วยนะครับมันก็เลยจะเป็นเรื่องราวของการเงินที่จะหยิบจับหรือทำอะไรก็แล้วแต่จะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นมีโชคลาภเกิดขึ้นจะได้รับในสิ่งที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับการเงินที่คุณรอคอยอยู่จากเงินก้อนใหญ่จากเงินจำนวนมากกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันจนเป็นที่มาของความสำเร็จนะครับลงหลักปักฐานกันได้เลยทีเดียวสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายนนี้นั้น นับได้ว่าก็เป็นความรักที่ลงตัว และก็มีความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะมีเสน่ห์กันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะหลังจากวันที่สองมิถุนายนครับเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวอยู่ในจุดที่แข็งแรงมันก็จะทำให้คุณเองมีเสน่ห์ใครเห็นก็จะรู้สึกว่านะครับคุณเองจะมีอิทธิพลกับพวกเขาเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้คนที่โสดอยู่ก็จะมีโอกาสเลยทีเดียวครับที่คุณจะได้รับในความรักที่ดีๆเกิดขึ้นมีความรักที่ลงตัวและก็สมปรารถนาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรืออย่างน้อยๆนะครับก็จะมีคนเข้ามาชอบพอหรือคนที่คุณจะรู้สึกดีด้วยนะครับในการที่คุณจะคบหาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะช่วงเวลานี้เหมือนที่บอกไปแหละครับเสน่ห์ของคุณเริ่มกลับมาแล้วนั่นเอง ยิ่งนะครับดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวความรักของคุณด้วยนะครับเมื่อเจอกับดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวปุตตะดาวแห่งการเริ่มต้นตรงนี้มันก็จะเป็นแรงกระตุ้นให้กับดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวความรักกระตุ้นให้ก่อเกิดในลักษณะของการได้เริ่มต้นใหม่ที่ดีๆมีความสำเร็จเกิดขึ้นคนโสดก็จะมีโอกาสสละโสดกับเขาได้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นับได้ว่าคนโสดจะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นนั่นเองส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าความรักของคุณลงตัวกันเป็นอย่างดีมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีมีการช่วยเหลือเกื้อกูลและก็สนับสนุนซึ่งกันและกันกันเป็นอย่างดีนะครับถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับการเงินให้คู่ครองของคุณช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วแล้วก็ก็จะมีความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันจากคู่ครองที่เข้ามา support ที่เข้ามาช่วยเหลือคุณได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ของความรักของคุณให้เติบโตขึ้นหรือมีความมั่นคงให้ได้มากกว่านี้ก็ถือว่าในเดือนมิถุนายนนี้ก็จะเป็นเดือนที่จะสามารถทำให้คุณมีความรักที่พัฒนาและก็สำเร็จได้เลยทีเดียวนั่นเอง มันจึงเป็นบทสรุปที่เรียกได้ว่าสำหรับความรักของชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายนนี้นับได้ว่าเป็นความรักที่ดีและก็ประสบความสำเร็จดีมากเลยทีเดียวล่ะครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายนนี้ต้องบอกว่าในสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ของคุณนั้นถือได้ว่านะครับชาวราศีเมษจะได้พบเจอกับโอกาสที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินและก็รวมถึงในเรื่องความรักนั่นเองครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับในเรื่องราวของสามเรื่องใหญ่ตรงนี้จะเป็นจุดที่คุณลงตัวมากๆมีความสำเร็จมากๆกันเลยทีเดียวในการขับเคลื่อนชีวิตของคุณนะครับมันเป็นทิศทางที่บวกขึ้นเติบโตขึ้นในทุกๆเรื่องราวนั่นเองจึงเรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆของชาวราศีเมษเกิดขึ้นอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวในทุกเรื่องครับผมแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับ จุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ